ยายขามอร่อยไหม ยายขามกินฟักทองค่ะ อะไร แย่งซีนตลอด รอก่อนเธอนะ รอก่อน ยังไม่ถึงคิวเธอ แย่งซีนจริงๆ เลย เดี๋ยวค่อยลงมาเล่นนะลูก มาดูยายขามกินก่อน อร่อยไหมยายขาม มีฟักทอง มีแตงกวา มีแก้วมังกร มีกล้วย ตาแฉะจัง ขอจับได้ไหม ขอจับหน่อยได้ไหม กลัวยายตกอะ ไม่จับดีกว่า ยายเล็บยาว โอ้ หางสวยจังเลยละยาย หางยายฟูสวย พอบอกจะจับแล้วเอาหางมาป้องเลยนะ ย้ายหางมาทางนี้เลยนะ กลัวโดนจับอ่ะ จับนิดจับหน่อยก็ไม่ได้ หวงตัวเก่ง อร่อยไหมฟักทองอ่ะ ดูหาง ขอจับหางหน่อย โอ้ หางฟูจ้ะ หางฟูเลยจ้ะ ไม่จับก็ได้จ้ะ กินไปเถอะจ้ะ อ๋อ อร่อยมาก แล้วเดี๋ยวมื้อเย็นกินแตงกวาเนาะ นี่ ติดคอไหมน่ะ ติดคอไหม ได้ดูเหมือนทำไมตา โอ้ ยายขามมีขี้ตา ว่าจะทำยังไงวะเนี่ย จับก็จับไม่ได้ ทำไมตาแฉะอย่างนั้นอ่ะลูก เจ็บไหม โอ้ มีขี้ตาว่ะยายขาม ทำยังไงดีเนี่ย แม่ทำยังไงดี หยอดยาลงในน้ำได้ไหม ทำยังไงเนี่ย จับตัวไม่ได้เลย คือจับนี่คือลิ้นจุกปากเลยอะ่ะ เสี่ยงตายมาก เสี่ยงช็อกตาย ไม่ยอมให้จับ เดี๋ยวลองดูไปอีกสักแป๊บนึงก่อนแล้วกัน อาจจะดีขึ้น เป็นๆ หายๆ ตรงเนี้ย โอ้ กินไป กินไป